คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบ 1,124 ล้าน จัดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทย คณะรัฐมนตรีเห็นชอบงบกว่า 1,124 ล้านบาทหนุนไทยเจ้าภาพ Women's World Championship 2025 แข่ง 4 จังหวัด 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 68 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกรอบวงเงินงบประมาณ 1,124.50 ล้านบาทสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก Women's World Championship 2025 ตามข้อเสนอของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการแข่งขันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568 ใน 4 จังหวัดของประเทศไทย ได้แก่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ นครราชสีมา และภูเก็ต รายละเอียดการใช้งบประมาณแบ่งออกเป็น ค่าลิขสิทธิ์การแข่งขัน 630 ล้านบาท ค่าจัดเตรียมสนามแข่งขันและฝึกซ้อม 168.53 ล้านบาท ค่าที่พักและอาหาร 67.82 ล้านบาท ค่าภาษีต่างๆ 163.06 ล้านบาท รวมถึงค่าโฆษณา ค่าตอบแทนบุคลากร พิธีเปิดปิดและค่าใช้จ่ายอื่น นายคารมพลพระกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้จะส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศไทยในเวทีนานาชาติกระตุ้นรายได้จากการท่องเที่ยวและการใช้จ่ายของนักกีฬาเจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวต่างชาติ ทั้งนี้ยังคาดว่าจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมกว่า 8,435 ล้านบาทจากการประชาสัมพันธ์ทั่วโลกโดยมีผู้ชมผ่านสื่อโซเชียลมีเดียกว่า 1,300 ล้านคน